สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงความรักกันนะคะ คลิปนี้สำหรับหนุ่มโสดสาวโสด มาดูกันว่าคนโสดเนาะดวงความรักนะจะเป็นอย่างไรนะ ดวงความรักนะคะ ครึ่งปีหลังเนาะนะคะ เออตั้งแต่มิถุนาเป็นต้นไปเลยนะ ตั้งแต่กรกฎาเป็นต้นไปเลยนะ มิถุนากรกฎายาวไปจนถึงธันวา ดวงความรักคนโสดจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นนะ ตั้งจิตอธิษฐานกันก่อนเนาะ ทำสมาธิกันก่อน หายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆ รู้สึกผ่อนคลาย สักสามลมหายใจเนาะ หรือจนกว่าคุณจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะหากยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆ เคลื่อนลมหายใจไปอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ เปิดดวงตาที่สามเนาะ หายใจออกยาวๆ เปิดดวงตาที่สามส่งกระแสจิตออกมาขอดูพลังงานดวงความรักหน่อยนะ ในครึ่งปีหลังนะจะเป็นอย่างไรบ้างสักสามลมหายใจเช่นเดียวกัน หรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิ ใครยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆ ใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดในหัวข้อดวงความรักของคนโสดนะคะ ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครยังเลือกไม่ได้กดพอสนะคะแล้วก็จดจ่อนะ ใครที่รู้สึกว่าสับสนเหลือเกินลองหายใจเข้าลึกๆหลับตาเนาะ แล้วก็ลืมตาเลือกกองไพ่ที่ดึงดูดที่สุดใหม่สัก สองสาม รอบ ถ้ายังสับสนอยู่ดีฟังคำนายมากกว่าหนึ่งกองไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเด็ดเดี่ยวสามารถเลือกกองเดียวได้นะจ๊ะ ใครยังเลือกไม่ได้กดพอสนะคะ ส่วนใครที่เลือกได้เลือกได้แล้วเนาะ เดี๋ยวมาฟังคำนายกันเลยเอาล่ะ เอาล่ะ เอาล่ะ นะคะ น่าจะเลือกกองไพ่กันได้แล้วเลยมาเจอหน้ากันณจุดๆนี้นะคะ วันนี้มีไพ่ให้เลือกถึงสี่กองด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะไล่ไปทีละกองเลยละกันนะคะ อ่า เริ่มต้นจากกองที่หนึ่งกันก่อนนะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ เออ คนที่เลือกกองนี้ดูจากพลังงานตรงนี้ดูตามหาความรักอยู่เหมือนกันเนาะเออ มีความรู้สึกว่าอยากจะตามหาความรัก อยากจะเจอรักแท้ อยากจะเจอรักที่ถูกอกถูกใจ อยากจะมีรักที่จริงใจนะ อยากจะได้เจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้นะ เอ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าคุณก็ตามหาความรักอยู่ แล้วก็อยากรู้ว่าจะได้เจอเมื่อไหร่นะสงสัยเหลือเกินอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานดวงชะตาความรักของคุณในช่วงครึ่งปีหลังนะ เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หน่อยนะคะ ว่าดวงชะตาความรักของคุณเป็นอย่างไรมีโอกาสได้เจอความรักบ้างหรือไม่นะคะขอให้ไพ่ช่วยไขเฉลยหน่อยเนาะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ อืม ดูจากพลังงานตรงนี้อือหือ เหงาเหมือนกันเนาะรู้สึกเหงาเนาะเปล่าเปลี่ยวนะเห็นใครก็ใครเขามีคนรักกันหมดแล้วอะ เห็นใครคู่กัน ยิ่งเหงาจนจับใจ เนาะดูจากพลังงานตรงนี้อ่ามีโอกาสที่จะมีคู่กับเขาบ้างหรือเปล่าดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรขอดูพลังงานหน่อยสิอ่ะ เฮ้ย ดูเหมือนกับว่า โอกาสที่จะได้เจอความรักเนี่ยถามว่ามีไหมมีอยู่นะครึ่งปีหลังเนี่ยต้องบอกว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณบางครั้งบางที อาจจะเจออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เป็นไปดังใจบ้างแต่สุดท้ายแล้วจะได้เจอความรักที่ ที่ที่ตามหานะ เออ จะได้เจอความรักที่ตามหาอยู่นะคะคือดูจากพลังงานตรงนี้อาจจะเป็นแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้ โอเคเข้าใจละเก็ตเลยนะสำหรับคนที่เลือกกล่องที่หนึ่งนี้นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยเลยครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ คนโสดฟังทางนี้ค่ะครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ เป็นไปได้เหลือเกินเลยว่าภายในครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้มีโอกาสว่าคุณจะได้พบรักแท้เออ ดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณเหมือนกับว่าต้องการเจอความรักที่ดีรักที่จริงใจอยากจะเจอรักที่ถูกอกถูกใจนะบางครั้งบางทีแอบชอบใครแอบรู้สึกดีๆกับใครอาจจะไม่สมหวังหรือบางครั้งบางทีพบกับความรักที่ไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่มาช่วงมาในช่วงเวลาที่ผ่านมานะแต่ต้องบอกเลยว่าในครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ยมีโอกาสที่จะได้พบรักแท้รักที่ยั่งยืนรักที่ยืนยง แต่ต้องบอกว่าไม่อยากให้คุณคาดหวังกับความรักมากนักหรือกดดันตัวเองหรือว่าเร่งรีบกับความรักสักเท่าไหร่เพราะความรักที่มันเป็นรักแท้รักนิรันดร์รักยืนยงรักมั่นคงเนี่ยมันจะมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะหรือบางครั้งบางทีอาจจะเป็นคนใกล้ตัวคุณก็ได้ที่คุณไม่คาดคิดนะไม่คาดฝันแต่ กลายเป็นว่าเป็นความรักที่ ยืนยงรักที่ยาวนานนะอาจจะเป็นในลักษณะนี้ก็ได้เนาะ คือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าดวงความรักของคุณหรือชะตาความรักของคุณเนาะมีโอกาสนะคะที่จะได้เจอความรักที่ ถูกอกถูกใจนะหรือรักที่เป็นรักนิรันดร์หรือเป็นรักแท้อยู่เพียงแต่ว่าบางครั้งบางทีดวงชะตาของคุณนะยิ่งตามหา ยิ่งพยายามนะดูเหมือนกับว่าบางครั้งบางทีมันมันอาจจะยิ่ง ยิ่งหาเขาเรียกว่ายิ่งหายิ่งยิ่งไม่รู้ไปไหนแต่พอคุณไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่จะมาแบบไม่ทันตั้งตัวนั่นหมายความว่าดวงชะตาความรักของคุณอย่ารีบร้อนอย่าเร่งรัดนะอย่า อย่าพยายาม ที่จะตามหามันนักอะทำตัวตามสบายทำใจสบายๆทำตัวชิลๆนะแล้วมันมีโอกาสที่จะได้เจอความรักที่เป็นรักแท้นะ คน เอ่อความรักของคุณนะหรือคนรักของคุณนะหรือคนรักในอนาคตของคุณก็แล้วแต่คู่ของคุณจะเจอในสถานที่ที่คุณ ที่คุณชื่นชอบ ที่คุณ ไปแล้วคุณได้เรียนรู้เติบโตพัฒนาตัวเองเช่นอาจจะเป็นในสถานศึกษาก็ได้นะคะไปเรียนต่อนะไปอบรมไปพัฒนาความรู้นะในห้องสมุดอะมีโอกาสได้เจอความรักในห้องสมุดนะหรืออาจจะเป็นการอบรมสถานอบรมนะสถานศึกษานะหรือที่ทำงานก็ได้ที่เป็นสถานที่ที่คุณได้พัฒนาความรู้ศักยภาพความสามารถของตัวเองนั่นแหละนะคะแล้วก็เป็นสถานที่ที่คุณชอบไปด้วยอาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้นะเออที่พักผ่อนหย่อนใจและทำให้คุณได้ได้เจริญสติเจริญปัญญาอะไรต่างๆด้วยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันคือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าครึ่งปีหลังคุณมีโอกาสได้พบรักแท้แน่นอนแต่คุณอย่า กดดันตัวเองหรือรู้สึก วอนมันมากนะเออทำตัวตามสบายมันจะมาในจังหวะที่คุณสบายอกสบายใจแต่ถ้าเกิดคุณเหมือนกับรู้สึกต้องการมันเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้พยายามตามหานะมันมากจนเกินไป มันอาจจะผิดหวังหรือมันไม่เป็นไปดังใจแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสบายสบาย สบายใจเนาะมีความสุขกับการอยู่กับตัวเองมันจะเข้ามาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัว ความรักความรักเจ้าขาจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว นะจ๊ะเอออาจจะเป็นในลักษณะนี้ก็ได้เนาะโอเค ใครแล้วเข้านายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะต่อมากองที่สองกันบ้างนะจ๊ะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ เออ คนที่เลือกกองนี้ต้องบอกเลย คุณเป็นคนที่มีความสุขง่ายๆได้ด้วยตัวเองเนาะ ดูร่าเริงเบิกบานแจ่มใส happy มีความสุขจริงๆแล้วเนี่ยการอยู่กับตัวเองคุณก็รู้สึกมีความสุขแล้วแหละ แต่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะได้มีความรักได้เจอความรักบ้างหรือเปล่าเนาะอ่ะขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะคะ เออว่าจะเป็นอย่างไรดวงความรักของคุณในครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไร เฮ้ย ความรักอยู่ใกล้ตัวมากนะ คนรักอยู่ใกล้ตัวมากนะ ครึ่งปีหลังดูเหมือนกับว่าดวงชะตาความรักจะได้เจอความรักกับคนใกล้ตัว เออ อาจจะแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้นะ ว่าจะได้เจอกัน ดูเหมือนจะมีช้อยมีทางเลือกด้วยแฮะ เอาล่ะ เอาล่ะ เออ เอาล่ะ เอาล่ะ ดูเหมือนครึ่งปีหลังจะโซฮอตนะจ๊ะ ที่รัก ว้าย กรี๊ดเลย กรี๊ดเลย หนุ่มโสดสาวโสด ครึ่งปีหลังนะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เตรียมตัวเลยนะ ครึ่งปีหลังจะโซฮอตนะ ครึ่งปีหลังนี้ต้องบอกเลยมีโอกาสว่าจะมีคนมาให้เลือกอ่ะ ออร่าราศีเสน่ห์มาเต็มแล้วนะจุดจุดนี้ ครึ่งปีหลังจะถึงทีของคุณแล้ว ดูเหมือนกับว่าดวงความรักจะดีดีดี มีโอกาสว่าจะมีคนมาให้เลือก เออ อย่าผลีผลาม อย่าเผลอตัว อย่าเผลอใจรวดเร็วเกินไป มีโอกาส อัศบระเฮ้ย นะ ความรักเร่าร้อนรุนแรงครึ่งปีหลังนะ คนโสดเตรียมตัวให้ดี มีช้อยมีทางเลือกความรักอยู่ใกล้ตัวด้วยนะ อาจจะพบรักหรือว่าเป็นไปได้เหลือเกินว่าเพื่อนสนิทมิตรสหายรุ่นพี่รุ่นน้องที่สนิทกันอยู่ในวงสังคมเดียวกัน อาจจะตกหลุมรักคุณแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้ มีโอกาสนะที่อาจจะ เผลอไผลนะ บรรยากาศพาไปอัสระเฮเดเฮกันนะทำให้ความสัมพันธ์นะคะ ลึกซึ้งได้ในครึ่งปีหลังนะจ๊ะ ครึ่งปีหลังเตรียมตัวเลยเสน่ห์เย้ายวนใจฮอตแบบไม่รู้เรื่องเลยนะ จะมีคนมาชอบมากกว่าหนึ่งคนแน่นอน แค่อย่าเผลอไผลอย่าเผลอตัวอย่าเผลอใจ เพราะอาจจะเผลอไผลลึกซึ้งกันไปมากมายเหลือเกินนะ แต่ต้องบอกเลยครึ่งปีหลังนี้เตรียมตัวให้ดี คนโสดจะไม่โสดและทีเนี้ย เพราะว่ามีโอกาสจะได้พบรัก คนรักเป็นคนใกล้ตัวนะ หรือคนใกล้ตัวอาจจะตกหลุมรักแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะ มีโอกาสลึกซึ้งกันด้วย มีช้อยมีทางเลือก เพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังนี้คนโสดเตรียมตัวเลย คุณจะมีช้อยมานะ ใครบางคนที่อาจจะแบบไม่ได้สนใจใครมาตั้งนานแล้วล่ะนะ อยู่ๆก็มีคนมาให้สนใจ อยู่ๆก็จะมีคนที่จะมา take care ดูแลเอาใจใส่ หรืออยู่ๆก็มีใครที่คุณรู้สึกพิเศษอยากจะดูแลหัวใจ มากมายเหลือเกิน โอ้ คือมีโอกาสว่าคุณจะได้เจอใครบางคนที่คุณรู้สึกพิเศษจากที่คุณอาจจะชิลๆมาตั้งนานแล้วนะ เออ แต่อยู่ๆก็คนนี้ไม่รู้อีท่าไหนรู้สึกลึกซึ้ง รู้สึกพิเศษ รู้สึกว่า เหมือนรู้จักกันมานาน รู้สึกว่าอยากจะผูกพัน รู้สึกพิเศษ รู้สึกห่วงใยเป็นพิเศษ รู้สึกห่วงใยแบบไม่เคยเป็นกับใครมาก่อน ครึ่งปีหลังเตรียมตัวจะได้พบเขาคนนี้แน่นอนนะคะ และเผลอๆมีมากกว่าหนึ่งคนสับสนเล่นๆเลยทีเนี้ย มีโอกาสงงเลยว่าจะเลือกใครดี ต้องบอกเลยว่าครึ่งปีหลังนี้คนโสดที่เลื่อนฟีดไปเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่มีรักให้เลือก เออ เป็นดวงชะตาชีวิตที่เสน่ห์รุนแรงเร่าร้อนเหลือเกิน เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสมีช้อยมีทางเลือกในช่วงเวลานี้อย่างแน่นอน จะมีคนมาให้เลือก จะมีคนมาเสนอตัวเสนอใจ จะมีคนมาทำให้หวั่นไหว จะมีคนทำให้หัวใจคุณไม่เหมือนเดิมนะจ๊ะ เออ ใครและคำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ อ่ะ ต่อมาค่ะ คนที่เลือกกองที่สามกันบ้าง คนที่เลือกกองที่สามนี้เนาะ ต้องบอกเลยคุณ โสดอย่างมีคุณภาพจริงๆนะ โสดอย่างมีคุณภาพ เพราะคุณดูพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเนาะ เออ ทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่ามีออร่ามีเสน่ห์นะ เออ มีพลังงานดีๆมากเลยอะนะ เออ แล้วก็ ดูเหมือนกับว่า ถึงแม้จะโสด แต่ก็ยังดูแลรักษาตัวเองให้มีความสุขได้ด้วยตัวเองอะขอดูพลังงานหน่อยละกันนะว่าคนโสดนะ ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ดวงชะตาความรักของคุณจะเป็นอย่างไรใบที่หนึ่งมาค่ะ โอ้ ดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับบางครั้งบางทีคาดหวัง นะ เจออะไรที่มันเหมือนคาดหวังแต่ไม่เป็นไปดังใจเหมือนกันเนาะอ่ะขออาจจะแอบชอบใครบางคนเป็นไปได้เหมือนกันนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย เออ เออ ดูเหมือนมีโอกาสไปเจอไปชอบคนที่มีเสน่ห์ชอบคนที่มีเจ้าของอะไรอย่างนี้ด้วยเหมือนกันเนาะครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงบ้างขอดูพลังงานหน่อยสิ เออ หรือแอบชอบเพื่อนแอบรู้สึกดีๆกับเพื่อน และสถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงในครึ่งปีหลัง โอ้ยจริงๆมันมีโอกาสที่จะแบบ พัฒนาความสัมพันธ์อยู่นะ แต่ต้องกล้า ต้องใจกล้า ต้องใจกล้า โอเค เก็ตละ โอเค เก็ตละ นี่ คุณกำลังตกหลุมรักคนใกล้ตัวอยู่ใช่ไหม คือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย โอกาสที่คุณจะสมหวังในความรักมีอยู่นะ แต่คุณต้องกล้ากว่านี้ ดูจากพลังงานตรงนี้หากคุณกำลังตกหลุมรักคนใกล้ตัวนะ เอออาจจะทำงานที่เดียวกันเรียนด้วยกันเพื่อนสนิทมิตรสหายรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรก็แล้วแต่ มีโอกาสหรือแม้กระทั่งคนที่คุยคุยกันอยู่ทางออนไลน์นะ มีโอกาสว่าความรักนี้จะสมหวังแต่คุณต้องใจกล้ากว่านี้ ต้องกล้าที่จะรัก กล้าที่จะไปทายทัก กล้าที่จะจีบ อืม คือดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสสมหวังในความรักอยู่นะ แต่รอแค่คุณใจกล้าบ้าบิ่นนิดนึง ถึงจะมีโอกาสที่จะพิชิตฝันได้นะ หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าหากคุณไม่ได้มีคนชอบเป็นพิเศษ หรือว่าแอบชอบเป็นพิเศษ ในครึ่งปีหลังเนี้ยมันจะมีคนมาให้คุณแอบชอบ มีโอกาสจะได้พบรัก กับคนใกล้ตัว หรือมีคนใกล้ตัวมาให้คุณรู้สึกดีๆ มีโอกาสว่าคุณอาจจะตกหลุมรักคนมีเจ้าของนะ หรือเพื่อนสนิทนะ หรือตกหลุมรักคนที่มีเสน่ห์มากๆนะ อาจจะได้พบปะหรือรู้จักกับคนที่มีเสน่ห์มากๆ คุณอาจจะเกิดอาการตกหลุมรักในครึ่งปีหลังนี้ มีคนมาทำให้คุณหวั่นไหวแน่นอน มีคนมาทำดีกับคุณทำให้คุณสับสนแน่นอน มีโอกาสที่จะมีคนมาทำให้คุณหัวใจสับสนกระสับกระส่ายแน่นอนนะคะ ในครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้คนโสดเตรียมตัวเลยนะ หากคุณยังเป็นอะไรที่ไม่ได้ชอบใครไม่ได้รู้สึกดีๆกับใครเป็นพิเศษ มีโอกาสว่าจะมีคนมาทำให้คุณหวั่นไหว เป็นเพื่อน เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องคนใกล้ชิดคนใกล้ตัว หรืออาจจะเป็น คนที่ทำงานเดียวกันก็ได้นะ เออ ซึ่งอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ รู้จัก สนิทสนมกัน หรือเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก มีคนชอบเยอะก็ได้ หรือเป็นคนที่อาจจะมีเจ้าของแล้ว แต่อยู่ๆคุณก็ไม่รู้ว่าทำไม ถึงดลจิตดลใจให้คุณรู้สึกดีกับเขาคนนี้นะ เออ ส่วนถ้าเกิดใครมีคนที่รู้สึกดีๆอยู่แล้ว ต้องบอกเลยดวงชะตาในครึ่งปีหลัง โอกาสสมหวังมี แต่คุณต้องกล้าและมั่นใจมากกว่านี้มากๆ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยในครึ่งปีหลังมันจะความคืบหน้ามันจะมีเต็มที่ก็คือได้พูดคุยกันเท่านั้นเองนะเออแต่ถ้าเกิดอยากก้าวกระโดดหน่อยก็ต้องบอกว่าต้องกล้ามากกว่านี้แต่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในครึ่งปีหลังนะสำหรับคนที่แอบชอบใครอยู่เนี่ยนะคนโสดที่แอบชอบใครอยู่มีอาจจะได้คุยกันก็ได้นะมันอาจจะเป็น step ของการพูดคุยกันก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะก้าวนะพัฒนาความสัมพันธ์ให้ให้ไกลกว่านี้ให้เร็วกว่านี้ต้องกล้าที่จะลุย นะเออต้องพร้อมจะลุยต้องกล้าที่จะลุยต้องกล้าที่จะรักแล้วความสัมพันธ์ของคุณนะที่แอบชอบเขาอยู่เนี่ยจะได้สมหวังได้อย่างรวดเร็วนั่นเองเนาะ ใครแล้วนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะสุดท้ายกันแล้วค่ะคนที่เลือกกองสุดท้ายกองนี้นะจ๊ะ ดูเหมือนกับว่าจริงๆแล้วตัวคุณเนาะค่อนข้างที่อยากจะเจอความรักที่มันใช่อ่ะรักที่มัน เป็นไปดังใจรักที่สมหวังรักที่ยาวนานคุณอาจจะอยากเจอความรักแบบนี้เนาะคนโสดนี่นะเอออ่ะขอดูพลังงานหน่อยนะว่ามีโอกาสที่คุณจะมีความรักแบบไหนดวงความรักของคุณเป็นอย่างไรในครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอดูพลังงานหน่อยนะ อืม ขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยเนาะดวงความรักของคุณเป็นอย่างไรโอ้ยตายละระวังรักซ้ำรักซ้อน ครึ่งปีหลังเนี่ยนะ เออ เพิ่งโสดหรือเปล่า ถ้าเพิ่งโสดเนี่ย โอเคโอเค เข้าใจแล้ว คือถ้าคุณคุณคุณเพิ่งโสดเนี่ย ดูเหมือนคุณยังไม่ลืมคนเก่าเลยเนาะ อ่ะ คุณเพิ่งโสดใช่ไหมเพิ่งจบจากความสัมพันธ์มาหรือเปล่าหรือว่าเพิ่งแบบเลิกลากับใครบางคนไปดูเหมือนกับว่าคุณยังไม่ลืมคนเก่าใช่ไหม ดวงชะตาความรักของคุณในครึ่งปีหลังนะต้องบอกเลยว่าหากคุณยังไม่ลืมคนเก่าๆดูเหมือนว่าคนเก่าๆความสัมพันธ์เก่าๆมันยังวนเวียนซับซ้อนกันอยู่นะ คือมีโอกาสเหลือเกินว่าคนเก่าใครเก่าๆอาจจะหวนคืนนะหากคุณเพิ่งจบความสัมพันธ์มานะคนเก่าๆยังหวนคืนอยู่ยังมาลุมมาตุ้มอยู่ต้องบอกว่าครึ่งครึ่งปีหลัง สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ คนเก่าจะหวนคืน คนใหม่ก็จะเข้ามาจะมาลุมมาตุ้มความรักอาจจะดูวุ่นวายหน่อย เนื่องจากว่าคนเก่าก็ยังเข้ามาวนเวียนหรือคุณอาจจะยังไม่ลืมคนเก่าก็เป็นไปได้ คนใหม่ก็เข้ามา เพราะฉะนั้นคุณเลือกและตัดสินใจให้ดีนะ จะเปิดโอกาสให้คนเก่าหรือจะเปิดโอกาสให้คนใหม่ หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีคนเก่าใดๆทั้งสิ้น ระวังนิดนึงมีโอกาสมีรักซ้ำซ้อน หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้เจอความรักที่มากกว่าหนึ่งคน มีคนมาชอบพอคุณมากกว่าหนึ่งคนนะ หรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้เจอคนรักที่เขาอาจจะมีเจ้าของแล้ว หรือเจอคนที่เขาอาจจะยังไม่ได้ลืมคนเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วให้เวลากับความรักนี้หน่อยครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตาความรักของคุณนะ มีโอกาสว่าจะเป็นความรักที่มันมีความซับซ้อนนิดหนึ่งนะ บางครั้งบางทีนะ คุณอาจจะยังไม่ลืมคนเก่า ทำให้คนใหม่เข้ามา คุณก็ยังไม่ลืมคนเก่า แล้วคนเก่าก็เข้ามาอีก มันจะวุ่นวายสับสนนิดนึง เพราะฉะนั้น คิดให้ดี ไตร่ตรองให้ดี อย่ารีบร้อน บางทีนะ เพิ่งจบความสัมพันธ์ไป แต่จริงๆใจยังไม่ลืมคนเก่านะ ไปรับคนใหม่เข้ามา กลายเป็นว่าคนใหม่เข้ามาจริงๆก็ยังไม่ได้ถูกใจหรอก ยังไม่ถูกอกถูกใจหรอก แต่ว่าไปรับเขาเข้ามาแล้ว ทำให้มันวุ่นวายได้ เพราะฉะนั้นครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเตือนไว้ก่อนนะ ว่าอย่ารีบร้อนในเรื่องของความสัมพันธ์นัก หากคุณยังไม่ลืมคนเก่า หากคุณยังมีคนเก่าอยู่ในใจ อย่าเพิ่งรีบรับคนใหม่เข้ามา เนาะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่คนเก่าจะวนเวียนกลับมานะ แล้วเดี๋ยวมันมาลุมมาตุ้มอ่ะ มันอีลุงตุงนาง เพราะว่าคนเก่ามา คนใหม่ก็เข้ามา คุณจะสับสนและเลือกไม่ถูกเนาะ เนาะ เออ หรือเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีคนเก่าอะไรยังไงใดๆทั้งสิ้นนะ ช่วงเวลานี้ความรักของคุณอาจจะอีรุงตรงนางตรงที่อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามามากกว่าหนึ่งคน มีช้อยมีทางเลือกเยอะ แต่ในขณะเดียวกันคนที่อาจจะทำให้คุณ spark หรือว่ารู้สึกดึงดูดมากเป็นพิเศษอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของ หรือคนที่เขาอาจจะยังไม่ได้ลืมคนเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจจะทำให้คุณสับสนได้นะ เออ นะ ดูจากพลังงานตรงนี้ คือคนที่เขาอาจจะเคลียร์คนเก่าไม่ได้ หรือคนที่เขามีใครอยู่แล้วเนี่ย อาจจะมีแรงดึงดูดมากในช่วงครึ่งปีหลัง เพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังระวังมีรักซ้ำซ้อน หรือว่าระวังมีรักซ้อน หรือว่าระวังไปชอบคนมีเจ้าของ ระวังหลงรักคนมีเจ้าของ ระวังหลงรักคนที่มีเสน่ห์มากๆ หรือคนที่เขายังไม่ได้ ยังไม่ได้ลืมคนเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอย่าเพิ่งรีบรับความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาแล้วกันในครึ่งปีหลังเนาะเพราะดวงชะตาของคุณมีโอกาสที่จะมีความรักที่อาจจะมีความซ้ำซ้อนซับซ้อนเพราะฉะนั้นแล้วหากมีคนมาคุยกับคุณมีความรักอยู่อะไรก็แล้วแต่หรือสนใจใครก็แล้วแต่ ให้ค่อยๆใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้กันไปนะคะค่อยๆพัฒนากันไปไม่ต้องรีบร้อนนะพอคุณไม่รีบร้อนความรักมันจะค่อยๆชัดเจนเพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ศึกษาเรียนรู้ผู้คนคุณมีช้อยมีทางเลือกเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องรีบร้อนกับความรักครึ่งปีหลังนี้ให้เวลาตัวเองในการทำความรู้จักผู้คนที่เข้ามาให้เวลาผู้คนที่เข้ามาได้พิสูจน์ตัวเองนะความรักมันจะได้ไม่ซ้ำซ้อนความรักมันจะได้ไม่ซับซ้อนนะมันจะได้เป็นความรักที่เสถียรเป็นความรักที่ถูกอกถูกใจเป็นความรักที่ มีความสดใสเป็นความรักที่มั่นคงนั่นเองอ่า ใครและคำนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย